สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำแกงอ่อมไก่บ้านค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้าง เริ่มจากส่วนผสมของเครื่องแกงค่ะ พริกค่ะ วันนี้ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ เขียวแดง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ค่ะ ข่า เกลือป่นค่ะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดไปตำให้ละเอียดค่ะ ส่วนผสมของเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาร้าค่ะ ข้าวคั่ว เนื้อไก่บ้านค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ หั่นยาวประมาณ2นิ้วค่ะ ผักชีลาว ต้นหอมค่ะ ใบแมงลัก ใบมะกรูดฉีกค่ะ น้ำเปล่าค่ะ หรือใช้น้ำซุปก็ได้นะคะ ถ้ามี ขั้นตอนแรกเราจะโขลกเครื่องแกงไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ พริกขี้หนู ใส่ข่าค่ะ ตามด้วยตะไคร้ ใส่กระเทียมค่ะ หอมแดง แค่นี้ค่ะ เราไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะคะ แค่พอหยาบๆพอ เราจะนำพริกแกงที่เราตำไว้ รวนกับเนื้อไก่ค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ แยกพวงไข่ไว้ก่อน ผัดเครื่องแกงกับเนื้อไก่ให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นเติมน้ำซุปค่ะ หรือน้ำเปล่า ต้มให้น้ำแกงเดือด เราจะใส่ผักที่หลังนะคะ รอให้ไก่สุกก่อน ผักสุกง่ายค่ะ ไก่สุกแล้วค่ะ ใส่ผักได้เลย เริ่มจากกวางตุ้งก่อน ต้นหอม ผักชีลาวค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ใบแมงลักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ